Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาอธิษฐานแล้วก็เป่า เป่าเล่เออขอให้น้องไม้มีแต่ความสุขความเจริญนะ มา เฉลิมฉลองก็มาไหว้ปู่นะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ปู่จงให้พรนะครับ มองมองกล้องมองกล้องเร็ว อ่าไหว้ไหว้ไหว้ทุกท่านแล้วที่มาไหว้สวัสดีครับ โอเค